อันดับที่เจ็ด ตัวข้านี้นามว่ามัจฉานุ หน้าตาดุปราดเปรียวเป็นหนักหนา แม่เป็นเงือกพ่อเป็นลิงจนเกิดมา หางเป็นปลาแหวกว่ายในสายธาร มัจฉานุเป็นสัตว์ที่มีกายเป็นลิง มีหางเป็นปลา มัจฉานุเป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์ เป็นบุตรของตัวละครหลักก็คือหนุมานกับนางเงือกที่มีชื่อว่านางสุวรรณมัจฉา อันดับที่แปด ตัวข้านี้นามว่าหงส์ผู้สง่า งามลีลาอ่อนช้อยไพเราะเสียง ชอบเล่นน้ำร้องเพลงส่อสำเนียง อยู่คู่เคียงในแดนหิมพานต์ หงส์เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ที่อยู่ในตระกูลที่สูง เป็นราชาแห่งนก มีรูปร่างสวยงาม มีเสียงที่ไพเราะ และยังเป็นยานพาหนะของพระพรหมอีกด้วย มีพญาหงส์ทองเป็นหัวหน้า ความสามารถของหงส์มีคนเอากล่าวไว้ว่า เป็นสัตว์ที่บินได้ไกลและเร็วมากเทียบเท่าครุฑ อาศัยอยู่ที่ถ้ำทองเขาจิตกุฏ แถบแถบป่าหิมพานต์ ชอบอยู่สระบัวที่น้ำใสสะอาดไม่สกปรก ทานข้าวสาลีเป็นอาหาร เพราะเป็นสิ่งที่เกิดตามสระบัว และหงส์ยังเป็นสัตว์ที่ชอบเล่นน้ำมากๆอีกด้วย อันดับที่เก้า ตัวข้านี้มีกายเป็นสีขาว ปีกหางยาวเหมือนนกที่ผกผิน อาศัยอยู่หิมพานต์ออกหากิน ดุรงปักษิณม้าบินแดนอมร ตามตำรา ดุรงปักษิณคือม้าที่มีปีกและหางเหมือนนก มีกายสีขาวบริสุทธิ์ ส่วนขนคอ กีบและหางมีสีดำสนิท คำว่าดุรงไกรสรมาจากคำสองคำคือ ดุรงซึ่งคือหนึ่งในสี่สายพันธุ์ม้า และปักษิณที่แปลว่านก สัตว์หิมพานต์อีกชนิดที่เหมือนสัตว์ชนิดนี้คือม้าปีก ทั้งคู่คล้ายกันมากจะต่างก็เพียงแต่ม้าปีก มีหางดุจดั่งม้าทั่วไป หาใช่หางแบบนกไม่ อันดับที่สิบ ตัวข้านี้อาศัยอยู่บนสวรรค์ ทุกๆวันจะเหาะเหินเดินอากาศ ขับร้องเพลงเล่นดนตรีไม่มีพลาด สุดประหลาดความสามารถของคนธรรพ์ คนธรรพ์มีประวัติเป็นตำนานว่า เป็นจำพวกอมนุษย์ที่เข้ารวมอยู่กับพวกเทวดาก็ได้ อยู่กับพวกมนุษย์ก็ได้ เพราะคนธรรพ์เป็นพวกที่มักท่องเที่ยวไปทั้งในแดนสวรรค์และเมืองมนุษย์ คุณวุฒิของคนธรรพ์คือ เป็นผู้ชำนาญในด้านดนตรีและขับร้อง ดังนี้คนธรรพ์บางพวกจึงถูกจัดให้เป็นพนักงานร้องรำทำเพลง บำเรอพระเป็นเจ้า พระพุทธเจ้าและเทพนิกร อันดับที่สิบเอ็ด ตัวข้านี้มีนามว่ากิเลน เกิดในเกณฑ์ธาตุทั้งห้ามาผสม หัวมังกรตัวเป็นกวางน่าชื่นชม สำราญรมย์มีอายุนับพันปี กิเลนเป็นสัตว์หิมพานต์ที่ได้รับมาจากประเทศจีน เช่นเดียวกับสัตว์หลายชนิดในจีน กิเลนตัวผู้กับตัวเมียมีชื่อเรียกไม่เหมือนกัน ตัวผู้มีชื่อเรียกว่ากิ ส่วนตัวเมียเรียกว่าเลน โดยทั่วไปเรียกโดยรวมว่ากิเลน ในตำนานจีน กิเลนมีหัวเป็นมังกร มีเขาเดียว เขาแบบคล้ายกวาง มีร่างกายแบบกวาง แต่ผิวปกคลุมไปด้วยเกล็ด หางเหมือนหางวัว และมีกีบเหมือนม้า สัตว์วิเศษนี้ประกอบไปด้วยเบญจธาตุ ดินน้ำไฟ ไม้และโลหะ กล่าวกันว่ากิเลนมีชีวิตยืนยาวหลายพันปี อันดับที่สิบสอง ตัวข้านี้นามว่าปลาอานนท์ สามารถดลจนเกิดแผ่นดินไหว เมื่อพลิกตัวไปมาครั้นคราใด เกิดเภทภัยสัตว์น้อยใหญ่ต่างนานา อันโบราณกาลครั้งนั้น เล่าขานกันว่า ปลาอานนท์เป็นปลาที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยสร้างโลกใหม่ๆ เป็นปลาที่มีภาระหนักมาก เพราะจะต้องแบกน้ำหนักของโลกไว้ ปลาอานนท์มีร่างกายใหญ่โตโอฬารมากมายเหลือคณา เล่ากันว่าหากจะวัดความยาวของปลาอานนท์นี้ นับได้เป็นพันโยชน์เชียวละท่าน ปลาอานนท์นี้จะนิ่งสงบและแบกโลกไว้ แต่อยู่มาก็อาจจะเกิดความเมื่อยขึ้นมา ก็เลยพลิกตัวบ้าง เพื่อเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถที่ได้แบกโลกเอาไว้ จึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวภัยพิบัติเหนือผิวโลกลมฟ้าแปรปรวนขึ้นมานั่นเอง